สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel ขณะนี้มี FC นะคะ ได้เดินทางมาจากเชียงรายนะคะ ก็มาขอถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ นี่ลุงก็ออกทรงผมใหม่นะคะ FC นะคะ นี่ ทรงผมใหม่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็มีช่างกล้องติดตัวมา นี่
ซูมแล้วก็ไกลกันหน่อย
นี่นะคะก็ ถ่ายรูปคู่นะคะ สุดยอดเลยนะ นี่นะคะ ก็ FC ก็ ร่วมเดินทางมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะทำงานต่อนะคะ FC นะคะ แม่ดูเบอร์ดิ
FC ผมเนาะ ตามน้องท่านนะครับผม พี่อนุวัฒน์กี่แพ็คครับเนี่ย
1,686 แพ็ค
1,686 แพ็ค อันนี้ของใครของพี่อนุวัฒน์
ผ่านผมแต่ว่าก็ FC ช่วยกันคนละ500คนละ300คน
อ๋อ
คนละพันคนละอะไร
FC เอามาไว้สำหรับใช้งานใช่ไหมครับผม
ใช้ให้ FC คนที่มาร่วมงาน
ในงาน ในอ๋อเอาไว้ให้ FC ที่มาร่วมงาน
ครับก็กะไว้จริงๆอ่ะผมตั้งเป้าหมายไว้ 2,500 แพ็ค
ตั้งไว้ 2,500 แพ็ค
เดี๋ยวก็มีอีกมีเข้ามาอีกนะครับเมื่อกี้ก็มีเข้ามาอีกเดี๋ยวก็ค่อยสั่งเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ครับผม แพ็คเท่าไหร่ครับเนี่ย
แพ็คละ25 บาท ใครจะช่วยช่วยได้เลยนะครับแพ็คละ25 บาท
โอ้นะอันนี้คือเราเหมาเยอะเรา
ใช่เราเยอะครับเราต่อรองก่อนถ้าไม่ได้ราคาเราก็ไม่เอา บางโรงงานให้28 28เราไม่เอา
จะรวมกันลงที่เดียวใช่ไหมพี่
ลงที่เดียวครับ
ลงที่เดียวแล้วก็เอา
ถังน้ำเดี๋ยวมีน้ำถังมาใช้ใครจะใช้ทำอะไรก็จะมาลงที่นี่นะจุดเดียวนะครับ
ถังน้ำ
ถังที่จะทำลงทานลงอะไรนะ น้ำถังครับ เอาเลยเดี๋ยวมาจะช่วยในการจัดการเอาเลยเดี๋ยวเอาโต๊ะเนี้ยกลางหลังจากเสร็จเนี้ยโต๊ะเนี้ยเก็บไว้ก่อน มันจะพังโต๊ะหนักๆโต๊ะใหญ่ๆเนี่ยก่อน
โต๊ะใหญ่อันนี้โต๊ะเราเนี่ย
โต๊ะเราอันนั้นโต๊ะเรา โต๊ะเราเอาไว้สำรองเราไม่พอ
เอาไว้ spare สำรอง
โต๊ะใหญ่โต๊ะใหญ่เยอะอยู่ครับ
เท่าไหร่นะ กี่แพ็คนะ
สอง
ไม่
1,686 แพ็ค
1,686แพ็คโอ้ น้ำสำหรับ คนที่มาร่วมงาน
ยังมีเหลืออยู่โอนมาให้อยู่
ครับผมถ้าเหลือนั่นก็คือมันก็จะอยู่หลังบ้านผม
แต่ว่าไม่ให้โอนเข้าบัญชีผมนะโอนเข้าโรงงานนะครับมีเบอร์โรงงานให้
อ๋อ
ใครติดต่อไลน์ผมมา
ก็อันนี้คือถ้ามันเหลือนี่ก็จะเข้าไปอยู่หลังบ้านผมนะครับ
ถ้าไม่อยู่ก็จะอยู่ครัวกลางครับอยู่ครัวกลาง
ที่ถามนี่เพราะอะไรถามนี่เพราะอะไรที่เหลือใช่ไหม
คือพี่อนุวัฒน์จะนับไหมครับผมไม่นับใช่ไหมครับไม่นับครับ
นับ เหลือเท่าไหร่จะนับครับ
โอ้ไม่นับสิพี่ไม่นับสิไม่นับ
ผมไม่ให้ชิดเอาไปหรอกครับ
ถ้าน้ำหายต้องหาที่ไหน
โอ้ยตายแล้วโอ้ยมันได้หลายเดือนเลยนะพี่ มันได้หลายเดือนนะถ้ามันเหลือเนี่ยนะ
โห คือผมเหลือไม่กลัวกลัวไม่พอไม่พอแล้วจะทำยังไง
โอ้นี่ ก็นี่คนละขวดคนละขวดโอ้เป็นพันแพ็คพี่จะแจกคนละแพ็คหรือไง
คุณจะกินขวดเดียวไหมถามก่อน
ก็มาถ้ามาร่วมงานผมกินขวดเดียว
คืนนึงนี่นะคุณกินขวดเดียว
ใช่ใช่ไม่โว้ยใครจะมาเป็นทั้งวันเขาก็มาแค่ชั่วโมงเดียว
พรุ่งนี้มีโรงทานพรุ่งนี้จะมีคนนี้มาพรุ่งนี้ผมว่า
พรุ่งนี้จะเริ่มมีแล้วเหรอโรงทาน
โอ้ยไม่ใช่วันที่ 9 กลางวัน
วันที่9 ดิพี่พรุ่งนี้วันที่8โอ้ตายแล้ว
โอ้ยผมก็ลืม เพี้ยนไปหน่อยนึง
ตายแล้ว
เริ่มงง นี่อย่างนี้เข้ามาแล้วนี่ทั้งหลายวัน
มาทำอะไรก็ไม่รู้
แต่ยังไม่ทำ
ไม่มีประโยชน์อะไรมาสร้างภาพตลอดอ่ะ
ยัง
มาซักภาพ
งานการไม่ทำ
ก็มาสร้างภาพนี่แหละ
โอ้โหฉันทำงานเธอไม่เห็น
เพราะเขาไม่ถ่ายเขาทำงาน
นี่มานี่มานี่มาทำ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 นี่ให้เสร็จ
ยะหนิง ทูบซื้อให้แล้วนะ
มาเดี๋ยวพี่เดียวเองนะ
ยังแพ็คไม่หมดนะอยู่นู่นนะ ทูบอ่ะ
วัดแล้วก็มาพาดใส่ อันไหนอีก อันนี้สามใช่ไหมยานิง สามสี่เท่ากัน อันนี้ มาดูเลยค่ะอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยว FC มาก็รีบทำงานเร็วๆ เดี๋ยวเหมือนกับพี่ เหมือนกับพี่เขา วันมาไม่ทำอะไรแต่ถือกล้องสร้างภาพไปสร้างภาพมางานก็เยอะแยะ งานการไม่ทำมีแต่สร้างภาพ
ฮัลโหล
อย่าเถียงสิอย่าเถียง
ปลาพี่ ลงน้ำ
มันไม่ได้อย่างนั้นงานต้องทำก่อน วันวันไม่ใช่จะเอา 20 30 คลิป
มา9 องค์ วันที่ 9กลางวันอ่ะเพนอ่ะ9 องค์
งานช่วยกันทำก่อนให้มันเสร็จดูคนที่เขาทำงานวันละ7-8 คลิปเนี่ยดูเขามั่งตัวอย่างเนี่ย
อันนี้ยังไม่แกะจะไม่ให้นะ
ไม่ ต้องมาทำงานแลกคลิปทำงานก่อนแล้วก็ไปถ่ายคลิป
คือสั่งวงเนี้ยคือบอกได้เลยว่าสั่งไม่ได้ไม่มีเวลาที่จะวิ่งไปเอา
เดี๋ยวมันจะแกะ ทุกหลอด
เป็นไรแล้วแล้ว จะให้ดูดีหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันนี้นะ ห้ามย่างโตเตะถ้าเห็นยางเปลี่ยนบ้านนี่วิ่งให้ทันทีเหรอเดี๋ยวบ่
ไป
ว่าอะไรนะครับท่านเด็ก8 นาทีอยู่ หาเรื่องว่าให้อยู่ท่านเด็ก8 นาที ใช่ใช่ ก็ได้ภาพพจน์เราจะเป็นยังไงก็ช่าง
นี่นะคะ FC นะคะเราก็
ช่างมัน
คนฝากมาอีกแล้ว
ไม่ผมมาสิมายาน
นี่นะคะแอดชิดก็มาดูนะคะ FC นะคะ
ผมสิมายาน
มาก็จมแต่เช้าเลยนะเจ้า
เจ้ากับลูกว่าผมเป็นไผ แม่นบ่ ผมมาดังที่สุดเลยอยู่ในจำปาดง เสียงดัง
เสียงดัง เสียงดังฟังชัด
เนี่ยผู้หนึ่งนี่เบียกงานการก่อสร้างแง่งเราไปเรามาจะอยู่กับเขาอีหยัง มีแต่ว่าแนวสร้างภาพอยู่ขนาด เออ ปืนเขาห่อนเบิดไปแห้งเด้อเบียกงานการก่อสร้างมากกะสวย เออมาละมาต่อยผู้นั้นต่อยผู้นี้
แม่
เดี๋ยวเราไป8 นาทีแล้วเถียงกันได้ไหมล่ะ แกได้8 นาทีแล้ว
นี่กุญแจบ้าน
เออเอามามา
ไปไหนก่อน
เห็นปะ
เจ้ากันเดี๋ยว
มาแล้วถอดล็อกคออยู่ด้วยเด้อ
น้ำเดือดเลย
พอบ่ได้เดี๋ยว
หยอกสวไป
เดี๋ยวเราไป
เด้อ ว่าผิดว่าไม่สวน่ะ
มีกำลัง แรงกายแรงใจซอยเวียกซอยงานครับผมถ้าบ่หยอกมันสิเครียดไปนะครับผมปฏิบัติเขายิงปฏิบัติคุยน้ำกับบ่คุยปฏิบัตินะครับผมอันนี้ก็เป็นการทำครับวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ฉัตร9กับฉัตร7นะครับแล้วเป็นฉัตรที่ ใหญ่แป๊บเดียวแล้วครับผมหมู่บ้านนี่ชั้น16นะครับผม20 กว่าคนผมซึบลึบอยู่นี่ครับบ่เรียกจักเดือจนค่ำครับผม ซึบลึบหมายถึงคนเยอะ
ต้องแก้ข่าวคือคนทุกคนที่ทำเนี่ยคือคนมือใหม่ทั้งนั้น ไม่เคยทำอะไรเขาเรียนมาแล้ว
ตัวที่สอง
อยู่20 คนซึบลึบ
ทำแล้วก็มัน
รู้จักไหมซึบลึบ
แบบไม่นั่นก็นั่นเลยนะ
ครับผมไม่รู้เหมือนกัน
ตัวที่หนึ่งเออ
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ